นี้มีบางช่วงบางตอนกระเซ้าเย้าแย่กับญาติโยมบ้างการแสดงบางทีอาจจะไม่เหมาะสมบ้างโยมจะได้ศึกษาหาความอาตมาทั้งสองรูปเพราะคิดว่าอาตมาทั้งสองเป็นพระลูกพระหลานของญาติโยมที่นำธรรมะมาจำแนกแจกแจงก่อนจบไปจากขอฝากธรรมะกับญาติโยมว่า องค์ตถาคตท่านตรัสเอาไว้ว่าอัปปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเท่านั้นแหละโยมเป็นทางแห่งความตายเพราะฉะนั้นเราจะได้มัวเมาประมาทในร่างกายของเราอย่ามัวเมาประมาทในทรัพย์สินของเราทรัพย์สินทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายส่งได้แค่โรงพยาบาลและเชิงตะกอนบุญและบาปเท่านั้นที่จะส่งข้ามภพข้ามชาติได้มีโอกาสให้เกิดมาชาตินี้ถ้าเราไม่หมั่นบำเพ็ญศีลทานไม่หมั่น สมาทานศีลสมาทานทำบุญต่างๆแล้วมันจะเสียทีที่ได้เกิดมาในชาตินี้เพราะเราไม่รู้ว่าชาติปรโลกเบื้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไรชาตินี้เกิดมาทำวันนี้ดีที่สุดวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีให้เราทำหรือเปล่าเอาและอาตมาภาพรับประทานวิสัชนาเห็นสมควรแก่กาลเวลาจึงจะขอสมมุติยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอ วังก็มีด้วยประการฉนี้